น้องมาสายนะวันนี้สายมากๆเลย คิวน่าจะยาวๆวันนี้ โอ้ คนเยอะมาก เยอะจริงๆจ้ะวันนี้เยอะมาก สู่ไว้บ่ค้นมือนี่โอ้ย ไปเราไม่หาอะไรเอา Yeah เรามาบ่าย เรามาสาย โอ้อะโวคาโดสองเหรียญสองเหรียญ ดูสิผักหมดแล้วนะจะผักไทยหมดแล้วปกติผักที่น้องมาตอนนี้มัน ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่
ห้าโมงเช้า
ห้าโมงเช้าจ้ะ โอ้ยมัน คือบ่มีแนวเอาเหรอฮะ อ๋อน้องเดี๋ยวน้องจะเอาหลังอย่างละนิดอย่างละหน่อย คิวเยอะมากๆเลยจ้าคิวจะคิวคิวคิว น้องไปซื้อไม้มา สามเหรียญเริ่มแพงแล้วนะ ผักหอม อุ้ยหนาวจ้าน้องหนาวมากๆเลยอากาศเย็นมากๆน้องจะซื้ออันนี้ไปอันนึง อุ้ยหนาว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  คือหนาวแท้ว่ามื้อนี้แหม
This and then we head home.
นี่ไง อืม หน่วยละสองเหรียญ สองเหรียญห้าสิบเซนต์ ป้าเดวิดคนคือหลายแท้มื้อนี่ คนเยอะมากๆเลยจ้ะพี่ๆจ้าระเบิงในมนุษย์ คนมาเจอกัน มะนาวลูกละหนึ่งเหรียญ ตอนนี้เงินขึ้นหรือเงินลงตอนนี้ อืม มันเหี่ยวจ้ะ ผักไม่เยอะมาก อืม แตงกวาก็จะไม่สวยนะเพราะว่า ลูกสวยๆเข้าไปขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วบ่ มันก็จะเป็นลูกประมาณนี้ลูกบ่งามจ้ะแต่ว่าเขาเอามาลดราคาขายสองเหรียญห้าสิบเซนต์ บ่มันก็สิเป็นลูกแบบนี้ลูกที่มันไม่ได้มาตรฐานเขาก็เอาออกแล้วช่วงฤดูหนาวนะ ลูกมันสิบ่งามจ้ะอืม อตอแอแตะจังซี่บ่ เขาไม่เอาจ้ะเขามาขายเขาก็แพ็คขายตามตลาด มีคนถามน้องบอกว่าคนที่เขาเอาของมาขายเขาผลิตเองไหมเขาปลูกเองจ้ะเพราะว่าเขามีสวน
บางสิ่ง
บางบางบาง
บางสิ่งเขาปลูกเองบางสิ่งเขาจะปลูกซื้อจากตลาด
บางทีเขาก็ไปรับมา จากที่อื่นมาอันนี้หัวละสามเหรียญเอง
สี่เหรียญกิโลละสี่เหรียญ
อันนี้อันนี้ตำบักฮุงจ้ะนี่ตำบักฮุงแซ่บแต่ว่าน้องซื้อแล้ว อืม แซ่บจ้ะคือจังบักฮุงนี่ต้องไปแช่น้ำแข็งก่อน ก่อนกินส้มส้มถูก กาเล็กกระเทียม อันนี้เขารับมาแน่ๆเลยนี่จ้ะ บ่ ฟีโจวะเริ่มไม่สวยแล้วพี่ๆเห็นไหม มันจะถูกฝนเพราะว่าของน้องถูกฝนลมแรงมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะ ต้องเลือกดูดีๆเพราะว่ามัน มันบ่สุกปกติ อันนี้จากซูเปอร์มาร์เก็ตนี่เห็นไหมนี่ ที่ซูเปอร์ก็ประมาณเหมือนกันสี่เหรียญห้าเหรียญประมาณเหมือนกันบางสิ่งเขาก็รับมาจากที่อื่นเขาก็มาขายตามตลาดแต่ส่วนมากผลผลิตจากตลาดเนี่ย เขาก็ปลูกเองนั่นแหละเห็นบ่เขาก็ปลูกเองเขาไม่ได้ปลูกที่เมืองวาเลงตันนะเมืองที่น้องอยู่มันจะไม่มีฟาร์มจ้ะมันจะเป็น เมืองที่น้องอยู่มันเป็นเมืองเศรษฐกิจมันเป็นเมืองของไอที เมืองเนี่ยเป็นเมืองไอที คนที่ทำงานออฟฟิศงานรัฐบาลงานคอมพิวเตอร์เหมือนกับเดวิดเนี่ยงานไอที เดวิดจ้ะ ทนายความอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นศูนย์เมือง คือเป็นเมืองรัฐบาลเป็นเมืองหลวงของวาเลงตันมันจะไม่มีฟาร์ม ถ้าขับออกไปนอกๆจะมีฟาร์มแต่ในเมืองนี้ก็คือในเมืองจริงๆไม่มีฟาร์มเห็นน้องไปฟาร์มไหมไม่มีน้องต้องขับรถออกไปไกลๆถึงจะมีฟาร์มให้พี่ๆเห็น มันเป็นเมืองที่เศรษฐกิจ เป็นเมือง ไม่ใช่เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยเป็นเมืองทำงานเป็นศูนย์ไอทีพูดง่ายๆอืมศูนย์สมองอยู่ที่นี่ <laughs> บริษัทเยอะที่นี่จ้ะคนทำงาน รัฐบาลกระทรวงอย่างเงี้ย กีวีแบบนี้อร่อยนะ อืม หาโลละห้าเหรียญ พาออกนี่จะเป็นสีทองเลยนะนี่เนี่ย อันนี้เขารับมานี่นี่เขารับมาพี่ๆดูคนวันนี้เยอะมากเลยนะ แต่ผักก็เหี่ยวแอบเหี่ยวนิดหน่อยนะเพราะว่าเขาไม่มีหลังคาวันนี้จะเป็นลมแรงจ้ะลมแรงมาก ดูเดวิดขมิ้นขมิ้นเขาก็รับมานี่ขมิ้น ขมิ้น
Five
แพงนะเนี่ยขมิ้นเห็นไหมโลละสิบเอ็ดเหรียญขมิ้น
Set nine.
เขาเขามีคนเดียวจ้ะเขามีคนช่วยแต่คิดตังเขาคิดเอง
Fourteen, fifteen,
อืม
fifteen, sixteen oh two
หนาวมากจ้ะวันนี้พี่ๆจ๋าแต่ว่าคึกคืนพี่ๆเห็นคนไหม คึกคืนมากๆเลยคนมนุษย์ ยิ่งยิ่งสายคนยิ่งเยอะ เพราะว่าคนที่นี่เขาจะไม่ออกมาเร็วเพราะว่ามันหนาวอากาศมันเย็น แล้วก็ ฤดูหนาว ฤดูหนาวนะพระอาทิตย์มันขึ้นช้าจ้ะ มันขึ้นช้า
Nine thirty.
สองโมงเช้ายังอุ้ย
Afford okay.
เขาก็จะใช้เงินสดด้วยแล้วก็ใช้บัตรด้วยนะ นิวซีแลนด์ยังใช้เงินสดอยู่นะถ้ามาตลาดสองอันฮัลโหลฮัลโหล I'm good.
Okay, four dollar.
Yeah.
Cash? Afford.
ได้ใบเบโซแล้วดีใจ โอเคเราจะไปเอาอะไรอีกทำไมมันหนาวจังงี้อู้น้องสู้ตายจ้ะวันนี้สู้ตายสู้ตาย
Avocado ที่
อย่าอย่า
Feijoa เจอ
อย่าอย่าฟีโจวะที่นี่ not bad ต้นหอมน้องยังไม่เห็นต้นหอมจ้ะต้องไปดูหลายๆที่วันนี้เดวิดตรงนู้นก็มีนุ่นตรงนู้นของเราไปดูก่อนปะอันที่เราเคยไปหลากหลายอุ้ยดูสิจ้ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเงินไม่มีเหรียญจ้ะวันนี้ไม่เป็นไร
เอาคิว
อู้คิวเยอะมากพูดอะจ้ะเบิ่งคิวดูพูดละคิวเยอะมากเลยเราจะไปหาตรงที่มันไม่มีคิวอันนี้ไม่มีคิวมากแต่ว่าเราเดินดูก่อนไหมอะบางทีจะไปดูก่อนเนาะปะปะส้มอันนี้ส้มนิวซีแลนด์นะคะนี่นี่นี่ส้มนิวซีแลนด์ที่เป็นประมาณนี้เปลือกบางน้องซื้อแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะปะอู้มันนี่คนคือหลายแต่ว่าเรามาสายคนเยอะเอาเดวิดเขามาเอานี่เนี่ยเป็นอย่างนี้นี่เห็นบ่จ้ะลูกมันบ่งามเห็นบ่พี่ๆจะสังเกตมันถูกลมจ้ะมันถูกลมมันถูกอากาศเห็นบ่
มาไม่ได้ คนเสร็จแล้วเนาะ Yeah.
มันก็จะร่วงลงมามันมันไม่สวยมันก็จะหายากนิดหน่อยเนาะอ้วนหาหาบ่ง่ายเด้สตรอเบอรี่จ้ะสตรอเบอรี่อันนี้สุดท้ายแล้วมั้งนี่เอาก็เข้าไปเบิ้งแหละเนาะต้นหอมสวยนะนี่อยากได้ต้นหอมอยู่นะต้นหอมสวยอยู่นะนี่
Okay.
ต้นหอมงามอยู่จ้ะงามอยู่อันละเท่าใดล่ะฮึหนึ่งเหรียญสี่สิบเก้าเซนต์
อะโวคาโดสามอันหกเหรียญ
หนึ่ง ถูกถูกถูกเนาะ
Not bad.
Not bad that's okay ถ้าถ้าเราเห็นอะไรเราก็ซื้อไปจ้ะ น้องจะซื้อไป สองอันพอมันสวยอยู่มันอันเล็กเห็นไหม มันอันน้อยๆอันใหญ่ๆมันบ่แสบไหมไม่รู้ทำไมน้องไม่ชอบอันใหญ่ๆ ไปย่าง พูดล่ะ มันฝรั่งก็มี เดี๋ยวน้องจะเอาอะโวคาโดก่อนจ้ะ นี่ไง เขาให้ถุง ถุงใส่ อ่ามาดูน้องจะเลือกแบบไหนใช่ไหม พูดล่ะจ้าเขาเต้นพูดล่ะเห็นบ่เดี๋ยวน้องจะพาไปดู เขาเต้นล้ำพูดล่ะ สนุกไหมสนุกนะ เอาลูกดิบๆนะ มันจะอร่อยมากเลยถ้ามันสุกมา เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
สามอันหกเหรียญอันละสองเหรียญ
สาม เอออันละสองเหรียญถูกกว่าอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ อ่าซุปเปอร์มาร์เก็ตสามเหรียญจ้ะลูกละสามเหรียญ เอาลูกดิบๆเอาไปให้มันสุกเองยังสนะ ต้องต้องเลือกดีๆแต่มันก็บ่เป็นหยังดอกนี่ลูกนี่ลูกดิบๆแบบนี้ มันมันสุกแป๊บเดียวจ้ะถ้าเราเอาไปไว้ตรงกล้วยนะ เอาไปไว้กับกล้วย สุก สุกเร็ว มันบ่มีลูกใหญ่ๆหรอกจ้ะลูกมีแต่ลูกเล็กๆแค่นี้แหละ นี่แบบนี้ป่ะ
Okay, พอแล้ว
ป่ะพอแล้วจ้ะสามอันพอแล้ว อืมเขาบ่ได้กินหลายขนาดนั้นกินอาทิตย์ละ โอ้แล้วเบิ่งนะ เดวิดเขาบ่เอาตินี่แม่ บางอันก็ดีอยู่นะดีกว่าอันนั้นนะไปเอาถุงก่อนไปคุณไปหยิบเอาถุงหน่อยถุงที่นั่นดาลิงน่ะ เดี๋ยวจ้าน้อง เอาอันนี้แป๊บหนึ่ง เอาฟีโจวะแป๊บหนึ่งจ้ะ บ้านพี่ๆจ๋าเอาให้เพิ่นเบิ่งได้นี่ ไม่อย่างนี่บักนาวยักษ์พุ่นน่ะเห็นบ่ อุดมสมบูรณ์เนาะเบิ่งแน่พุ่นล่ะ เลมอน เลมอนนะนี่พันธุ์ใหญ่นะนี่อ่ะเลือกเอาวันที่นี่เลือกเอาแบบนี้จ้ะนี่เลือกเอา อ่าเลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา
That one looks not bad.
เลือกเอาเลือกเอา อันนี้งามก็อยู่ข้างในอยู่จ้ะ
That one's okay.
เออเยอะ งามอยู่งามอยู่งามอยู่อันไหนงามๆเขาก็เลือกเอา
I think that one's all right.
อ่าเลือกเอาเลือกเอาแป๊บนึง บ้านน้องหมดแล้วจ้ะมันเบิดแล้วน้องว่าทีแรกน้องว่าจะไปทำวิดีโอให้พี่ๆดูนะ ล้มมานี่ปิววัดเลย
พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันนึง แป๊บนึงแป๊บนึงมาแล้ว อีกวันโม อืม พอแล้วปะ นี่แหละ อืม อันไหนคิวโอ้บักบวบ <laughs> บักบวบบักบวบอันละเท่าไรนี่บักบวบ
โลละสิบแปดเหรียญ
ป๊าดบักบวบโลละสิบแปดเหรียญเบิ่งนะจ๊ะมันแก่แล้วเห็นบ่น่ะน้องไม่ได้ทำนะมันทำเขามันแตกแล้วนะลูมันจนแก่แล้วจ้ะ
คิวกำลังยาว Come on.
โอ้ไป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 โอ้แว่อันนี้อันนี้สิ่งที่น้องได้ต้นหอมสองอะโวคาโดฟีโจจ้ะเดี๋ยวน้องจะพาไปเดินดูอีกนิดหน่อยอ่าสตรอเบอรี่เริ่มวายแล้วนะมันลูกเล็กๆเห็นไหมอันนี้เขาเก็บเขาจะเก็บอันสุดท้ายแล้วมั้งในงวดสุดท้ายจ้ะเขาก็จะใส่กล่องขายแบบนี้เมื่อนี้คึกคักได้พูดแล้วอุ้ยคนไหมคึกคักคึกคักบักทั่วกับมีจ้ะบักทั่วเห็นบ่นั่นทั่วคุณเห็นถั่วไหมนั่นถั่วฝักยาวบ่งามจ้ะถั่วฝักยาวกับบ่งามปานใด <laughs> เด็กส่วนมากคนมาจากที่ไหนใช่ไหมคนก็มาจากหลายที่นะเหมือนกับน้องแต่ว่าคนส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนักศึกษานักเรียนวัยทำงานจะมาตลาดคนอยู่ในเมืองศูนย์เมืองมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละบางคนเขาก็มากินกาแฟมากินข้าวเขาก็มาเดินซื้อของกลับบ้านมันก็สดนะราคาก็ถูกกว่าจากซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะ
คนซื้อไข่เยอะ
อืมคนซื้อไข่เยอะจ้ะไข่ถูก
Yeah.
ไข่ซูเปอร์มาร์เก็ตแพงมากเลยนะไข่ไก่น้องชอบมากเลยนะถ้าคนเยอะพูดล่ะอ่าอ่าตรงนั้นนะก็จะเป็นศูนย์อาหารคนนั่งกินอาหารเยอะตรงนู้น
咱把阿姨抓过来搞牛油果吗？OK，那等会儿呗。啊，我叉叉子，那箱苹果，你看，你看有的没的，能用的就挑出来，不能用的扔掉。Fourteen eighty。
อ่าร้านนี้จะเป็นร้านคนจีนนะคะพี่ๆจ๋า น้องจะไปดูว่ามีมันหวานหรือเปล่าไปดูสิ
ฮะ
ป๊าด
ไม่มากที่นี่
เออล้มมาหลายได้มือนี่โอ้ยมันหวานจะได้กินบ่เนาะมันหวานไปเบิ่งกันนะมันหวานคิวยาวให้จ้ามันบ่เป็น
แต่เรามีทุกสิ่งแล้ว
เขามีทุกอย่างแล้วแต่ว่าน้องจะมาดูแค่มันหวานเฉยๆเขาขายมันหวานหรือเปล่า
Look.
ป้าอันนี้ฟักยักษ์จ้ะใหญ่มากอันนี้จะเป็นเท่าไหร่โลละสามโลละสี่เหรียญเอาฟักทองหรือเปล่าแต่ดูคิวสิคิวมันบ่น่าสนใจจ้ะคิวมันยาวนะเรามาสายจ้ะมันจะเที่ยงแล้วเนี่ยเพราะว่าน้องไปหลายที่แล้วสันเดะโอ้ยล้มมามีแล้วจ้ะน้องไปเมือละมามาน้องไปสั่งไม้โอ้บักเขียมันบ่เป็นแต่กินแล้วนี่บักเขียเห็นบ่มันก็สิบ่งามจ้ะมันก็สิเป็นโคลอแคแลหมดฤดูแล้วหมดโคลอแคแลแล้วบักแตงแล้วเบิ่งบักเขียจังสิเพิ่นก็เอามาขายจ้ะเห็นบ่มันก็บ่งามมันถูกฝนถูกฝนก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิเอาบ่เอาแต่ว่ามันบ่งามอืมอันนี้สี่เหรียญบักทั่วไปเบิ่งอันนั้นเลยไปเบิ่งแตงโมก็มี <laughs> แตงโมกันอู้อันนั้นจ้ะเสียดายมันไม่มีแล้วจ้ะน้องต้องขอตัวแล้วมันบ่มีแล้วจ้ะหมดแล้วเนาะเราจะไปดูที่ไหนอีกมันไม่มีที่ไปน้องจะกลับบ้านได้บัดที่นี่ละเบิ่งในใดมันบ่มีหยังจ้ะเรามาสายแล้ว แต่ว่า
Not bad เรามีทุกอย่าง
น้องพามาชมบรรยากาศไปยัง
คุณมี avocado feijoa spring onion coriander
เออ ใช่มีแล้ว
คุณจะเอาอะไรอีก
อย่าอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าน้องก็จะหาเริ่มซื้อของแล้วแหละซื้อชากับเมืองไทยเบิ่งคิวเบิ่งจากเบิ่งคิวมันมันเที่ยงแล้วมันจะเที่ยงแล้วคนก็เลยหลายน้องไปหลายที่จะไปกินข้าวหาหม่องจอดรถแน่หลังจากนั้นก็
คิว อ่าอะไรนะข้าว
ไปสั่งไม้แต่ว่าไม้ไม่มีน้องสั่งไม้ไปทำไมใช่ไหมน้องจะเอาไปทำรั้วรั้วปลูกต้นไม้จ้ะบ๊ายบายเด้อกลับบ้านแล้วเด้อบัดที่นี่เด้อ